นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิติโกมหาลาโภ อหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรัง สาธุสาธุพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอริยองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุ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  อ๋อ คอยเลขตรงๆเด้อหลวงปู่เนอะประทานพรให้ลูกหลาน อืม
ไอ้
อ่า
แต่นู้นก็ไม่ยอมกันเลย
ต่างคนก็ไม่ยอมนะอยากได้ตัวเลขนะ คนจะตั้งกล้องไว้นี่นะ เออเอา อืม ครับตั้งให้ดูเลขออกชัดๆเลยอ่ะ ไม่นิ่งนะ ครับอืม
ถูกเนี่ย ถูกนี่พอ ทำพิธีอ่ะ ครับไอ้ที่ สั้นๆ
อืม สับออกไม่ค่อยดูเนาะ
ครับ
สาธุนานแล้วก็จะได้ เอาอันนี้ให้ไปใช้เลย อันนี้ก็ไว้ติดนี่ก็ได้
ครับผม
ไว้เพื่อกันจุด
มาแล้วมันเนาะถ้าได้มาเลย <laughs> คนนั้นมาเนี่ยมาสนุกสนาน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่ที่กระท่อม อ่าอยู่กับพี่พี่เต็งนะครับ
อ๋อ
กับพี่เต็ง
ตากุย
อ่าพี่
ที่หลวงปู่สวงเรียกตากุย
ตะกุยตะกุยนะครับ นี่ตะกุยหลวงปู่สวงท่านเรียกตะกุยนะครับ แล้วก็พี่เต็งชื่อจริงก็เต็งนะครับ
ครับ
เต็งไม่ต้องโต๊ดนะครับสามตัว
<laughs>
อันนี้ก็เอาธูปนะครับธูปเทียนมามาเพื่อไว้จุดไว้บูชานะครับ ที่ พอพี่เต็งก็ทำกระท่อม อ่าทำกระท่อมถวายหลวงปู่
ถวายหลวง ถวายหลวงปู่
นะครับก็ ก็ทำกระท่อมนะท่านมีความศรัทธากับหลวงปู่เนาะ
ครับผม
อืมก็เลยทำกระท่อม
ครับ
สาธุนะครับก็ไหว้ธูปเทียนแล้วก็ไฟแช็กไอ้ด้วยอ่ะ
ครับเออ ครับผม
ไปจุดแสงสว่างนะครับ
ครับครับโอ้ย
อ่าคุณ
ร่ำรวยเดี๋ยว
พี่
ผมเต็งเต็ง
อ่าครับ อ่าพี่เต็งนะครับ
เดี๋ยวจะสวดบอกหลวงปู่
สาธุอ่ะ
เรื่องนกคุณครูบาอาจารย์ อืม เดี๋ยวคุณครูบาอาจารย์เนี่ยครูบาเอ้ยแน่เรา นักข่าวเราถวายแน่ถูกหนึ่งเทียนหนึ่งตะเพลิงอันบรางนะ นะ เทียน
ครับคุณ
ถูกบือบุญการะ
เจ้าภาพคุณเสงี่ยม
มอนโจก็เจ้าภาพ
นะคุณเสงี่ยมเสงี่ยม
เออ เออขอเจ้าภาพนะ
ทองนอกนะครับคุณเสงี่ยมทองนอกด้วยแล้วก็เอฟ
โอ้เต็งเทียมสอง
ซี ช่องขุมทรัพย์พญานาค
ครับ อืม เออเนี่ยสวดอันเอาเด้อแน่ตา
เป็นการสวดภาษาสวยเนาะ
สาสวยครับ <coughs> โยโสภักขวารังสัมมาซอยถูกซอยเทียนซอยมะไม้สิกแต่
ติดในราชา
<coughs> โยโยโสภักขวารังสัมมาซอยถูกซอยเทียนซอยมะไม้เทียนแต่ อากูอากู
นี่
<coughs> โอมตอกตลตลตอก มีมนต์ <coughs> สมเด็จรอห้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่มาตรงนี้ขอขอบารมี ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัยจากอันตรายทั้งปวงที่ท่านยกเลิกทาส พวกกับผมขอพรจากท่าน ให้อยู่เย็นเป็นสุขที่ใครที่เขาจะมาถวายของมา เพื่อเขาจะได้ สิ่งที่ดีๆกลับบ้าน นักข่าวด้วยกัน
ช่องขุมทรัพย์พญานาค
<coughs> ทั่วจะบอยนะครับทั่วจะบอยกุมบาทประจักษ์แซมซอยควาเตรียสิงโตเจียวเจียงกับสันปอกเปลสันดาสันแวบลู พิบูลคูณหารเมืองเดชแม่ห้องสอนนางไม่ทีมและซ้อมอะไรก็ตามอะไรบุงนางไม่ทีแอกตาจิตะละมุดมังคุดสดา มาปริงมาปรางอู้อู้มันรูปุจงรองตะปัดกลังตะนัวแสง แสมสายกาเทียดอื้อแน่ที่เราถวายเจ้ากันบุญพระบุญแจง เสียอันทุกที่ยากเด้อแน่นะบุญนะสมหวังที่เราคิด มันลูกตาถวายลูกตาเด้อแน่ลูกตาเนี่ยเราถวายอยู่แล้ว
สาธุแล้วก็ให้พี่จุดธูปเสี่ยงทายนะฮะ ครับ
เสียงตาเดี๋ยว
จุดธูปเสี่ยงทายหน่อยนะครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้เลยจับอ่ะเหมือนกัน
เอาจุดนี่เลยพี่จุด
อ่ะ
จุดธูปเลยก็ได้ฮะจุดจุดธูปกับจุดธูปเลยฮะ
อ๋อ จะเอาทุกนี่เลย
ครับจุดธูปเสี่ยงทายเลย
สี่เจ็ดเจ็ดสี่
ครับเราจะดูว่าตัวเลขตัวไหน
ออกแน่นอน
ครับเรามาดูตัวเลขเพิ่มเติมนะเพื่อได้ความชัดเจนเนาะสาธุสาธุ ครับน่าจะติดแล้วครับ ตั้งหันตัวเลขมานี่ฮะ ครับผม
เริ่มนะ
ครับสาธุสาธุ เดี๋ยวผมขออนุญาต
ท่านไม่ยอมนะครับ
เออ เนี่ย
ไม่ยอมครับ
เอ้ยไม่ยอม
อืม
เอาละเริ่มแล้วครับ
อยากดูเป็นตัวเลขว่าตัวไหนอารอ ไม่อย่าไปกระพริบตานะครับตอนนี้
อืม
ท่านผู้ชมครับ อ่า เดี๋ยวตรงไหนดี
อย่ากระพริบตานะครับ
สาธุ
นะครับไอ้สุก
สุกแล้ว ประวัน
จุดที่ละสองหรือเปล่านี่
โอ้
โอ้ เยอะเกินป่ะ โอ้
จุดธูปเสี่ยงทายสอง นั่นเลยเหรอ
โอ้
ถ้าออกตรงกันก็ใช่เลยเนาะ
อ่า พอดี ที่เปิดป้ายถ้าฝนไม่ตกไม่ใช่
ครับ
ที่ทำทำมานะ สงสัยน้ำมาอีกหลังจากนี้ มาอีกแล้วนะ
วันหนึ่งทำงานกี่ชั่วโมง
ผม ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อไม่กำหนด
ไม่กำหนด
แล้วแต่สถานการณ์
แล้วแต่สถานการณ์
อ๋อ
ครับ ก็กลับ สำนัก
แต่มามีบางคนมาแล้วไม่ยอมกลับ ไม่ยอมใช่ไหม
ต้องรอสามตัวก่อนอาจารย์ ต้องได้คือสามตัวเมื่อกี้นี้ก็ยังไม่มั่นใจ
ยังไม่มั่นใจเหมือนกัน
ต้องจุดดู
เดี๋ยวออกทั้งสอง
มันก็กลับไม่ได้รอก่อน
เผลอๆมาไล่กันนะเลข
ตาหนวดก็ยังไม่ยอมผมเหมือนกันนะไม่จุด
เออ
จุดแล้วยังมาจุดคู่อีกโอ้โห
ถ้าหลวงปู่ให้คนเดินไกลเมื่อกี้ออกสี่เจ็ดเลยนะ
อืม
ก็ดูวัดใจหลวงปู่อะ
เลขเยอะ
ล่างหนึ่งหนึ่งเหมือนเดิม
เลขพระราชินีก็มี
เลขหนึ่งหนึ่งยังยืนอยู่
เลขเสด็จก็มี
หนึ่งหนึ่งใช่ไหม
จับสิบเอ็ด
หนึ่งหนึ่งยังไงก็ยืนอยู่ตลอด
สิบสอง
สิบเอ็ดสิบเอ็ดได้นานแล้ว
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งได้เลขตัวไหนครับหนึ่งหนึ่ง
โอ้ได้นานแล้ว
หนึ่งหนึ่งสี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด
นะ
เมื่อกี้
ทำได้ตัวไหนครับหนึ่งหนึ่ง
เขย่าไฮโลก็ออกหนึ่งเหมือนกัน
เขย่า
ตรงกันหมด
หนึ่งหนึ่ง
จับมันจะได้
ผมออกตรงไหนหนึ่ง
นะ
ฮะ
หนึ่งหนึ่งออก วันก่อนแล้ว
เผลอๆไม่ออกสิบสี่จะให้ออกหนึ่งหนึ่งเลย
มันออกตลอดเลยหนึ่งหนึ่งอ่ะที่ทำตรงเนี้ย
เพราะหนึ่งหนึ่งเมื่อวานจุดทางสองกระท่อมเนี่ยเอออะไรนะสามหนึ่ง
อืม
หนึ่งสามกับสามหนึ่งใช่สองที่ จะมาดูที่นี่ จะเหมือนกันไหม
หนึ่งน่ากลัวมากเลขเนี้ย
โอ้
หนึ่งห้า
นั่น
เอาแล้วเด้อ
หนึ่งห้าชัดเจ๋วเลย
หนึ่งห้าพัน โอ้เต้นมาถ่าย โอ้ยอยู่ได้
ไม่มีที่แล้ว
หนึ่งห้าเลขไม่ยังไม่ออก
เลขไอ้วันเนี่ย
เลขนี้ซ่อนเนาะ
เลข
ไอ้นี่
เลขผม
ไม่แน่เลย
อืม
งวดที่แล้วมันออกเบอร์เบอร์โทรไอ้นี้
อืม
เบอร์โทรออกเบอร์โทรผมผมหมดท้ายมันนะ
กับรถ
แต่ผมไม่ได้ซื้อ ออกเบอร์โทรกับออกเบอร์รถ
งวดนี้แหละ
ไหนมันเห็นชัดขนาดนั้นนะ
ยังยังไม่ยังไม่หมด รอก่อน เดี๋ยวรอให้เต็มก่อน
โอ้ หนึ่งห้าชัดเจ๋ว
ของผมออกแล้วไม่ใช่ป่ะนะ
ออกแล้วหนึ่งห้า
แต่ของผมออกช้า
อะไรอะไรไอ้
โอ้ สองหนึ่งห้าหนึ่งก็นั่นก็บนนะ
โอ้ หลวงปู่ พันเจ้าใครเนอะหลวงปู่
วันนี้วันศีลด้วย
ครับ
วันโกนนะผมนะใช่ไหม
ถ้าผมจุดที่หลังมันจะไม่หมดแล้วนะ
ยังเปิดขาที่พี่ลูก
ของของทางนี้กลับข้างผิดหรือเปล่าเนาะ
ลูก ไหน
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หลวงปู่ยิ้มอยู่ จุดที่หลังเขา หมดแล้ว
ชื่อวัน นั่นแน่
หนึ่งห้าเหมือนเดิมนั่นเนาะ อีกตัวตัวท้ายยังไม่ลงมา
เลขข้างล่างอีกนะ
อืม
ข้างล่างเลขอะไร
นี่ยังเป็นไม่ชัดเลยเนาะ เริ่มไม่เหงาแล้วคนก็มาคนนี้ก็มา
ที่ข้างล่าง น่าจะกดหนึ่งกูกระดอบเธอครับ ไม่รู้ เป็นเด็กหนึ่งที่กระดอบเธอ
นั่นน่ะเลขหนึ่ง สิบเอ็ดบ่ลูกน้อย เข้ามาไหม
เลขศูนย์แล้วคือ
มันออกอะไร
ศูนย์ข้างล่าง
นี่นะ
นั่น
หนึ่ง
เริ่มแล้วเริ่ม
โอ้
เริ่มเห็น
ตัวนี้แท้เลยเลย
อะไรออกมา
อืม
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งศูนย์
นั่นเรียกอะไรท่าน
ตั้งกล้องได้สวยมากเลย ภาพหลังก็สวยก็ดู
ดูทูปเพื่อร่วง
ยังไม่สุดยังไม่เห็นนั่นก็เลขแปดทีนี้
ศึกครั้งนี้ ยอมกันไม่ได้นะครับ
โอ้แปดจริงๆด้วยนะ ข้างล่าง ข้างล่างสุด
ผมจุดที่หลังมันหมดแล้วนี่
เออชัดเจ๋วเลยแปด
เลขอะไรมั้ง
ข้างล่างสุดนั้น
แปดใช่ไหม
ครับแปดเลยแหละ
ของผมใช่ไหม
ทางนี้ใช่ไหม
ทิศตะวันตก
ต้องโตนะ
ทิศตะวันตกเหรอ
ตาตะวันตกของผม
อะไรเลขทิศตะวันตก
เลขแปดชัดเจ๋วเลยข้างล่างเหรอ
ชัดเลยเนาะ
ครับชัดเลย
หนึ่งอะไร
แปดชัดเลยห้าหนึ่งห้าหนึ่งแปด
ข้างบน อันหนึ่งแปด
เราละ
ห้าหนึ่งแปดจริงๆไม่ก่อนวรพันธ์นี่
ห้าหนึ่งแปดแหละ เลขหนึ่ง
อ่ะดูให้ดีนะ
ครับ
ตอนแรกก่อนหนึ่งห้าเนาะ
เออ
นี่ก็สามตัวแล้วนี่
ไอ้ฝั่งนี้ยังไม่ขึ้นเลย
ห้าหนึ่งแปด
เออก็เลขหนึ่งแปดออก
ห้าหนึ่งแปด
อืม
ห้าหนึ่งแปดเอง ชัดเลย
ไม่รอด ยังไงก็ไม่รอดเลขนี้ เลขนี้รอนานนะ
นี่รอนานมากเลขทางนู้น
เออรอนาน ถ้าไม่ออกห้าหนึ่งแปดก็คือแปดหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
แล้วก็ไม่ไม่ <laughs> ไม่สุดกันเขาอีก
เออ
ล่างสี่สี่
เอาละเริ่มขยายแล้วครับดูให้ชัดนะครับขยายแล้ว
ยานั่น
เออขยายแล้วโอ้โห
เห็นไหม ข้างบนก็เห็น
ห้าหนึ่งแปด
ชัดแจ๋วเลย
แต่ชัดมากห้าหนึ่งแปดแต่ทางนี้
เออ เออ
มันออกทางไหนอ่ะ
ผมก็ยอมเนาะ
ไม่ออกอ่ะ
ยังยังยัง
แต่ทางนู้นไม่เห็นเลย
ที่จริงผมจุด ไม่สำหรับผมจุดที่หลังมันต้องไม่
อืม
ที่หลัง
เออ
มันมันมันต้องหมดที่หลังอยู่แล้ว
บางทีเขา ให้ออก
แต่ห้าหนึ่งแปดชัดเนาะ
อืม
ใช่
แต่เห็นชัดข้างบนก่อนหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งแปดชัดมากเลย อู้เลขชัดมากห้าหนึ่งแปด
หนึ่งห้าหนึ่งแปด
ห้าหนึ่งแปดแหละชัด
อืม
มันเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
แล้ว
หนึ่งห้าหนึ่งแปด
เลยนะ เลขหนึ่งเลขหนึ่งมีหัวมีปากด้วย
เนาะ ใช่ วันนี้ผมถ่ายมาเดี๋ยวผมชัดตัวนี้แหละ
แต่กล้องนี้ชัดมากเลยนี่ดูสิ
อืม
ชัด
ทั้งสองเอา
แต่ว่าเลข ฝั่งนี้ไม่ให้ไม่ให้เนาะ
ไม่ให้นะให้ฝั่งเดียวนะ
ท่าน ให้ฝั่งเดียว
เห็นเลขห้า
อืม
กลัวกลัวหลงเนาะ
ตัวเดียว
อืมกลัวหลงท่านไม่ให้
กลัวหลงท่านไม่ให้ให้
ประวัติศาสตร์และเลขไม่ไม่ไม่ออกเนี่ย
ไม่เคยมี
ห้าหนึ่งแปดล่างสี่เจ็ด
เคยมี อืมห้า
แทงเลย
ห้าหนึ่งแปดล่างสี่เจ็ด
ครับแทงเลย
ที่ซี่แล้ว
ไม่ สี่สี่งวดหน้า
ไม่พอดี ครู ผมเดินไปเดินมาเนี่ย เขาอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่รอยของเขายังมี
เออ เออ
ผมเลยหยิบขึ้นมาแต่ผมไม่เห็นตัวเลขนะผมลองเห็นก็จุดผมก็เลยจุดตามเขา
แต่ของเขาไม่ออกนะ
ไม่ออก
หลวงปู่ออกตัวเดียว
ของผม อืมแล้วก็
ห้าหนึ่งแปดล่างสี่เจ็ด
ไม่ ไม่หมดก่อนเขาอีกเออก็แปลก
งวดหน้าถึงจะออก
แปลกเนาะ ต้องหลักจุดที่หลังมันต้อง
อืม
นี่ชัดเลยนะกล้องขยาย
ชัดมากเลยนะ
เออ
อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ขยายหน้าจอ
ชัดเลยแหละผมแหละเห็นชัดหมด
เออ เออ
เนาะ อันนี้ชัดจริงๆวรพันธ์
ชัดเลยแหละเลขหนึ่งก็ชัด
เพิ่งเห็นนี่แหละ
ถ้าว่าแปดหนึ่งห้ากับห้าหนึ่งแปดมาตัวไหนน้ำหนักน่าจะมาห้าหนึ่งแปด
อ่านเด้อหลวงปู่
เพราะตำนานนั้นถวายปลา
หลวงปู่ให้คนเข้ามาเยอะๆหลวงปู่ช่วยเรา
หลวงปู่เด้อสาธุเนี่ยมันละ
ช่วยกัน
ล่างสี่เจ็ดไม่ต้องกลับ
เนี่ยเนี่ย
ช่วยกระท่อมตะกวยนี่แหละครับผมให้มาเข้ามาพักผ่อนจิตใจ
สุดท้ายท่านแอบให้เงียบๆเนาะ
คนเยอะเมื่อกี้มัน
ไม่ให้
ออกไปทั่วเลย
เออ แถวไฮโลก็ไปเรื่องหนึ่ง
ครั้งนี้ไปเรื่องหนึ่ง
เออ
กวงหน่ออธิษฐานจิต ผมให้เพื่อมันตะกี้เดินเดินบาดองนี่
อืม
อืมเนี่ย
โอ้ยแปลกเนาะจุดสองอันอันไม่ออกอ่ะ
ผมไม่ได้เงยดูด้วย
หลวง
ไม่เขา
ผม
เอา
ไม่ให้
ปู่ไม่ให้ออก
วรพันธ์ไม่ได้อธิษฐานจิตป่ะ
ไม่อธิษฐานแต่เขาไม่ให้
ไม่
อ๋
เขาไม่ให้
เข้า
ให้ตัวเดียว
เพราะซอง
ให้ตัวเดียว
อ ผมจุดทีหลังเขาทำไมให้ล่ะ
ให้ตัวเดียว
อืมอันนี้ให้
ก็อยู่ที่ว่าระหว่างแปดหนึ่งห้ากับห้าหนึ่งแปดจะมาตัวไหน
อืม อืม เลขนี้สวยเนาะ
พี่พี่เต็งเขา
หนึ่งมันก็หนึ่งอยู่แล้วเนาะ
อืม
ครับ
ชัวร์
แปดแปดก็ดีอยู่แล้ว
หนึ่งยืนยันหมด
เดี๋ยว เลขห้าก็เลขดีใช่ไหม
เออ วันพฤหัส
เลขหนึ่งเลขหนึ่งก็เลขดี
วันนี้วันพฤหัสนะ
เลข เลขแปดก็เลขมงคลออก
เออ
โอ้คนลุกเลย
ก็ต้องหมด
จริงๆเนาะ
ดีไม่ดีมันมาห้าหนึ่งแปดนะ
มัน ห้านี่ก็สุดยอดของของ
สุดยอด
โอ้ยไม่ออกเลย
ของของของเลขเห็นไหม
ไม่ออกเลยเขาให้
แล้วก็หนึ่งหนึ่งนี่แล้วก็จะหนึ่งไปตลอดเลยเห็นเขา
อืม
หนึ่งตลอด
ว่ากัน หนึ่งตลอด
หนึ่งตลอด
ล่างสี่เจ็ดสี่เจ ทางนี้สี่เจ ล่างสี่เจ็ดที่ให้เมื่อกี้
แล้วก็แปดแปดก็
โอ้ไม่ได้จริงๆเหลือเชื่อเลย
ทางนู้นนะ ทางนู้นนะ
เออเลยเชื่อตอนนู้นไม่ยอม
ไม่ไม่คือไม่ออกจริงไม่ให้ให้ครั้งเดียว
เออ
ผมเห็นรึมรึมไปสามสาม
เออ
ให้ให้ตำรวจอย่างเดียวนะ
แต่เรียงกันใช่ไหม
ครับเรียงกันสามสามนะ
ก็นั่นแหละคือว่าเหมือนกับเรียงกันจริงๆเลย
ผมเห็นแบบไม่ชัดนะ
เรียง ไม่ชัดแต่มันเรียงเรียงนะ
สามสาม มันเรียงเลยนะเรียงเลยสามสาม ทางนู้นนะ
อ๋อ
ผมเห็นสาม
กินอย่างไร
ชัดไหมแต่แต่
สาม
ไป
มันแต่มันไม่ชัดหรอก
แต่มันไม่ชัด
ครับแต่มันไม่ชัด
เหมือนกับสามสามเหมือนกับสามห้านั่นแหละแต่มัน
ดูมันกับรอยเป็นรอยเลย
แต่ตัวนี้ชัดเนาะ
นะ
ครับชัดเลยทีนี้
แต่แต่มันเป็นรอยเหมือนกับไม่ไม่ใช่
ห้า
นั่นเป็นรอยเหมือนกับ
ตัวเลข
อืม
ไอ้นั่นเดินนะ
ถูกแต่เหมือนกับสามสามหรือกับสามห้าน่ะ
ถ้าแปดหนึ่งห้าก็ใช่ เต้วัน แปดหนึ่งห้า
แต่มันไม่ชัดเหมือนตัวนี้
ออกเลขเองเลย
ตัวนี้ชัด <laughs> ชัดเหมือนเขาเขียนปากกาเลย
ออกเลขเองเลยแปดหนึ่งห้า
เลขผมก็หนึ่งห้าแล้ว
เออก็เลขหนึ่งห้าเลย
ข้างบนแล้วอะไร
โอเคครับคุณผู้ชมครับได้แล้วนะชัดๆเนี่ยดูด้วยกันเลย
ล่างสี่เจ็ด
ล่างสี่เจ็ด
บนแปดหนึ่งห้า
บนแปดหนึ่งห้าห้าหนึ่งแปด
ใช่ มีแค่นั้นแหละ
นะครับแล้วก็พี่เต็งก็บอกว่าเต็งอย่าลืมโต๊ะด้วยสามหรือสอง
มันอยู่กับคนอธิษฐานจิตด้วยหรือยังไง
เออ
อืม
มันมีนะพวกนี้มันมี
สอง
เออ
ส่วนอยู่
ไม่ไม่สองอ่ะเก้า ไม่เจ็ดเรือสอง
อืม
โอ้ยเนาะหลวงปู่ ปริศนาเยอะเลย
ก็มันเยอะเนาะปริศนาเยอะ
อืม
ครับไม่รอดครับยังไงก็ไม่รอด
ปริศนาเยอะ